เป็นบุญมาได้มาเห็นปู่จ้ะ ค่ะปู่คะนมัสการอีกรอบเด้อค่ะ
แม่ออกคืออันไหน
พรพารวยค่ะ
โอ้พรพารวย
พรพารวยสุพารวย ลูกสาวสุพารวยค่ะปู่ กับพร Channel อีกช่องหนึ่งค่ะ เขามาว่ามันปู่บ่อยู่คือเงียบแท้นะ
บ่ค่อยมีผู้มาก็เลย ปิดประตูเงียบเลยล่ะ
ค่ะ เงียบสงบดีนะปู่เนาะเป็นวัดป่า
กินขนมบ่ บ่มีหยังให้มันแต่ขนมวันนี้
แต่ขนม
ขนม เอา
สาธุเจ้าค่ะ
มนุษย์เฮาเกิดมาก็อยู่กับความหวังคือว่าล่ะ
ค่ะปู่
อีกเรื่องนึงก็ขึ้นอยู่กับดวงกับศีล
ค่ะ
ก็คันอยากดวงดีไปสวดอันนั้นเด้อเดี๋ยวหลวงพ่อสิบอก
ค่ะเดี๋ยว FC ฟังนำกันเด้อผู้ใดอยากดวงดีฟังเสียงปู่
เขาเรียกว่าคาถาทิพมนต์
ทิพมนต์
คาถาทิพมนต์
สวดคาถาทิพมนต์นะปู่เนาะ
คาถาทิพมนต์ ก็บ่ยาวดอกแต่ทางคันผู้ว่าได้คือยาวหลาย
ค่ะ
คาถาทิพมนต์เนี่ยมันได้สวดให้ฟังจังบท
ค่ะ
แต่ว่าเราต้องสวดไปเรื่อยๆ ไอ้เรื่องการเงินการงาน สำคัญเรื่องครอบครัวนี่ก็สำคัญนั่นบ่
ค่ะปู่
ถ้าหากว่าผู้ใดได้สวดคาถาบทนี้ปุ๊บนี่ ก็สิซอยได้จริงๆนะ
ค่ะ
เอาว่า อินทสาวังมาอินทสาวังพมมาสาวังมาหาพมมาสาวังจักรวัติสาวังมาจักรวัติสาวังเทวสาวังมาเทวสาวังอิสีสาวังมาอิสีสาวังมุนีสาวังมหามุนีสาวังนี่ สัพพุริสสาวังมาสัพพุริสสาวังพุทธสาวังปัจเจกพุทธสาวังอรหันตสาวังสัพพสิทธิวิชาตรังสาวังสัพพโลกา อิเลียนังสาวังเอเตนะสัจเจนะสุวติโหตุโหลุโหลุสวาหายาม สาวังคุณังวาสาภลังเตสังวิริยังสิทธิกัมมังธัมมังสัจจังนิพพานังโมกขังปุญญากังทานังสีลังปัญญานิขังปุญญังปะกยัง ยะสังตัปปังสุขังสิริรูปังจรุจตุวิสติเทสนังเอเตนะสัจเจนะสุวติโหตุโหลุโหลุสวาหายาม คันอยากได้เดี๋ยวสิพิมพ์ให้ก็ได้สินะ
ค่ะปู่อยากได้อยู่ค่ะปู่ อยากได้ไปฝาก FC นำเขาหน่อยแต่ว่าคล้ายๆกันกับคาถาชวนเหล็กไหลเลยเนาะค่ะปู่
อันนี้คาถาเส้นเหล็กไหลเด้
ลูกก็ว่า
คาถาเส้นเหล็กไหลเขาต้องทำให้มันถือ
ค่ะ
ถ้าหากว่าเขาทำบ่ถือเส้นได้ทุกคนจะทำพิธีบ่ถือมันก็บ่ลง
ค่ะ
เข้าใจบ่
ค่ะ
ทำพิธีเนี่ยอัญเชิญเนี่ยขั้นแรกเขาต้องเชิญเทวดาซะก่อนเด้
ค่ะ
สุนันตุโพนตุเยเทวะสมณากตาดูลาเทพดาเจ้าทั้งหลายมามีพระอินทาธิราชตนลงอาจุสันราดาวติงสาเป็นเขากับทั้งเต่าโสรสมหาคม ตนทรงยันลำเลิศไปตนวิเศษใจแสงพระจันทร์แจ้งเฮียงหุ่งรัศมีภูมิปดีกับทั้งพระฤาษี108ตนอยู่เท่าจัตุโลกบาลทั้งเลย อันนี้ยังไม่จบเลยยังยากอยู่เนาะ
ค่ะปู่
เดี๋ยวมีโอกาสช่วงนี้พักไว้สักวัน
ค่ะ
การมีโอกาสจะกล้อง หลวงพ่อถามว่านี่ตอน <laughs> ล่องก็ปีละลูกน้องบ่ขึ้น
ค่ะ
<coughs> แต่ว่าหลวงพ่อบ่ให้ทายที่เสีย <coughs>
ค่ะ
บ่ให้ขายลูกหลานบ่ให้ขายเขาจะไปขายอ้ยู่วัดเก่าเข้าไป
ไอ เลขเล่านี่แม่ออกก็ยังได้ทุกงวด
ค่ะ
เลขเล่า
แล้ววันนี้สิได้ขอเบอร์โทรปู่ไว้
<laughs> ก็ว่าได้ผู้ละหลายได้ผู้ละ20 บาท50 บาทสินะ
ค่ะเล่นซ้ำนั่นนะคะปู่ถ้าเล่นเลิกเล่าห้าน้อยก็สิพากันเล่นแต่ซ้ำนั่นนะคะ
ซ้ำนั่นนะ เลขเล่า งวดนั่นก็ ยังหายก็จะไป694มันออกทั้งล่างทั้งบนเลยนะ41ก็ออก <coughs> ให้อยู่มาอยู่นี่ ฝันดีดี ว่าจะฝันแม่นหมด
ตอนนี้มันได้โชคเล่นบ่ค่ะปู่
ว่าจะฝัน
ค่ะ
คือหลวงพ่อจะว่าสวดเท่านี้เนี่ย
ค่ะ
สวดอัญเชิญเทวดามันบ่
ค่ะ
อัญเชิญครูบาอาจารย์แล้วก็อัญเชิญภูมิ เขาไปหาภูมิว่าอย่างไรสินะแม่นบ่
ค่ะ
อิติสุขโตลังพุทโธนะโมพุทธยปัตวิคงคาพระภูมิเทวาขมามิหังนี่ อาจารย์ว่า มันมีหลายบทหลายตอน
ค่ะ
เสื่อมมาเบิดละ ธรรมะ84,000ธรรมขันธ์ ฤาษีตาไฟตาไฟมันนี่เสื่อมมาเบิดมัน
ค่ะ
อยู่ไว้ดอกคนบ่ได้ พวกมันนี่ มนุษย์ สร้างได้ทุกอย่าง สิสร้างให้เป็นเทวดาก็ได้แม่นบ่สร้างให้เป็นเปรตเป็นมารเป็นผีเป็นหยังก็เป็นได้เบิดมนุษย์เป็นผู้สร้างเอง
ค่ะปู่
มันเป็นกัน ที่ดีที่ชั่วอยู่ขึ้นอยู่กับตัวเฮา
ค่ะ
เฮาสิวิสัยก็สร้าง ไอ้เรื่องเงินนี่ มันอยู่กับเฮาเด้ ถ้าเฮาเอิ้นเป็นมันก็มามันตัวเฮาเอิ้นบ่เป็นมันบ่มา
ค่ะ ค่ะ
มันเป็นซั่น <coughs> เทวดาความที่จะช่วยเหลือมนุษย์ทุกคนแต่ว่ามนุษย์ไม่ให้ความเป็นธรรมกับตัวเอง
ค่ะ
บางคนก็ให้ความเป็นธรรมกับตัวเองอยู่
ค่ะ
แต่ว่าบ่รู้จักแนวทาง
ค่ะ
คือกันกับเขาไปตั้งศาลพระภูมิบางทีล่ะ
ค่ะ
แต่ส่วนมากไปตั้งศาลพระภูมินี่ผู้ใดบ่เข้าใจ ชิบหายหมดเลย
ค่ะ
ถูกหมด
ค่ะ
หนึ่งตั้งศาลพระภูมิอย่าไปให้พระตั้งให้
ค่ะ
คันพระตั้งให้นี่บ่เหลืออย่างแค่แนวหมดเลย
เรียบร้อยแล้วบ่ค่ะปู่
เรียบร้อยเลย
ค่ะ
อย่าไปพระตั้งให้
จัง
ต้องให้พวกพราหมณ์
ค่ะ
พวกพราหมณ์พวกนุ่งขาวห่มขาวพวกฤาษี
ค่ะแต่ตอนนี้ลูกก็เห็นครูบาอาจารย์ใหญ่ๆที่ว่าเฮ็ดงานบวงสรวงนี่มันได้อยู่บ่ปู่
บ่ได้บ่ได้
บ่ได้เลยบ่ค่ะบ่ว่าในกรณีใดก็อย่า
กรณีไหนก็ตาม
ค่ะเป็น
จะให้พระไปตั้งศาลพระภูมิเนี่ยไม่ได้
ค่ะอ๋อค่ะ
เข้าใจบ่ เพราะว่าพระนี่มีศีลหลายกว่า พวกเทวดาทั้งหลายสินะ
ค่ะ
เทวดาชั้นจาตุมชั้นดาวดึงส์ชั้นยามาหมู่นี่ปุ๊บล้วนแล้วแต่มีกิเลส
ค่ะ
นั่นแหละ ให้พวกนั้นพวกสิ้นแสหรือว่าพวกนุ่งขาวหรือพวกฤาษีนี่เขาเฮ็ดได้เพราะซุมนี่มันยัง
ค่ะ
ถือศีลบ่ได้นะ
ค่ะหมอพราหมณ์หมอหยังนี่ได้เบิดนั่นบ่ปู่
เออ เนี่ยที่ร้อยเอ็ดนี่ตำรวจ มีรีสอร์ทมีโรงแรมไม่อย่างปุ๊บเนี่ย
ค่ะ
ตะกี้เพิ่งให้พระน่ะไปตั้งให้
ค่ะ
วันนี้นิมนต์หลวงพ่อไป ว่าตั้งศาลพระภูมิว่าให้ผู้ใดตั้งให้ให้อาจารย์นี่แล้วว่านะโอ้ยเศร้าอย่าไปเฮ็ดหลวงพ่อกันเนาะ พอดีก่อนเลยไปเจิมบ้านใหม่เจิมกันแล้วเดี๋ยวพวกมัน เขาต้องไปสูตรถอดได้สมมตินี่ทั้งได้
ค่ะ
สูตรถอด อันว่าสูตรถอดนี่ปุ๊บ พอจะเฮ็ดให้ท่านล่ะ ในมือนั่นมือรุ่นมาปุ๊บห้องแถวนี่เต็มเบิดทุกห้องเลย
ค่ะโอ้สาธุปู่
เป็น20ห้องเต็มเบิดเลยว่าซั่นเต็มเบิดเลยอาจารย์มัน
ค่ะ ค่ะก็อยากให้ FC ผู้ฟังไว้เนาะผู้ใดได้เฮ็ดผิดไปแล้วก็ให้
คือเฮาเฮ็ด
พิจารณา
บ่รู้เฮาบ่รู้
ค่ะค่ะ
แม่หนึ่งเฮายังอัญเชิญภูมิยังบ่เป็น
ค่ะ
อัญเชิญภูมินี่จุดธูปจักดอกเวลาบวงสรวงนี่เฮาว่าจังได๋จังซี่นะแม่นบ่ล่ะเวลาบวงสรวง
ค่ะ
จุดธูป16ดอก10 16ชั้นฟ้า15ชั้นดินเนี่ย
ค่ะ
เฮ็ดบ่เป็นเลย
ค่ะ
แต่เขาว่าตั้งให้ที่มันดีขึ้นรถมันเป็นไปบ่ได้
ค่ะ
นั่นแหละ ทุกสิ่งทุกอย่างเขาต้องเฮ็ดเป็นแต่ก่อนยังไปเฮ็ดมันยังไป เจริญเนี่ย
ค่ะปู่
เป็นนั้น จังเช่นว่าเฮาสิวางผลไม้จังสิจักสุดจักอย่างสินะแม่นว่า
ค่ะ
ไปแต่ละหม่อง พวกสัมภเวสี ส่วนมากสิอยู่ป่าช้าเด้
ค่ะ
คนเว้าซื่อๆว่าบ่มีผี
ค่ะ
ให้เขาไปป่าช้าผู้เดียวก็บ่ได้ย้าน
ค่ะ
เพราะมันมีผี
ค่ะ
เป็นเรื่อง มีแท้ แต่ว่าพวกเราเรียนไม่รู้ดูไม่จริงปฏิบัติไม่ถึง
ค่ะ
พวกเขาก็ยังมีวิจิกิจฉามีคนสงสัยลังเลสินะ
ค่ะ
ที่จริงมันมีอยู่แล้วคนตายไปต้องเป็นผีแล้ว
ค่ะ
มีแต่ คันขึ้นไปเทิงภูเทิงภูเรียกว่าในภูส่วนมาก บ่มีผีเด้
ค่ะ
มีแต่พวกบังบด
ค่ะ
พวกบังบดนี่มันอีกคนละอย่างเลยเขาเรียกว่าอยู่อีกมิติหนึ่ง
ค่ะ
ของเขา อย่างนั้น ทุกคนก็ต้องแสวงหา หาทรัพย์สมบัติ <coughs> หลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้านี่สอนให้คนให้เป็นคนดี สอนให้คนนำมาประพฤติปฏิบัติ มีการทำบุญให้ทานรักษาศีล แล้วก็ไปบำเพ็ญเฮ็ดจั่งใดว่าสิพ้นในวัฏสงสารในปัจจุบันนี้
ค่ะ
มันก็ต้องหันหน้าเข้ามา <coughs> สร้างศาสนา ต้องเฮ็ดให้มันถึงเนี่ย เรียนให้ดู ดูให้จริง ปฏิบัติให้ถึงในทุกสิ่งทุกอย่าง ก็สำเร็จเบิดคือกัน
ค่ะปู่
แต่ส่วนมากมนุษย์ยังย้านตาย ย้านแต่เจ้าของตาย <coughs> ผู้ที่เฮ็ดได้ก็ต้องอย่างน้อยๆ หนึ่ง นักปฏิบัตินี่ต้องกินน้อย นอนน้อย นั่นว่าล่ะ
ค่ะ
พักผ่อนเยอะๆ จั่งซี้บ่ได้เด้ เฮาก็ต้องปฏิบัติหลายๆ พักผ่อนน้อยๆ นอนอย่างน้อยๆ คืนละชั่วโมงซี้นะ มันได้ สิมาตามใจเจ้าของบ่เกิดปัญญา <coughs> สิบ่เห็นแสงสว่าง <coughs> เดี๋ยวจะรดน้ำมนต์ให้เด้อ
ค่ะปู่ สาธุ สาธุ
รดน้ำมนต์ให้ เอาน้ำมานะ น้ำมานะ